สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับตอนนี้ก็อยู่ที่พิษณุโลกแล้วนะครับก็ไปท่องยุทธภพที่กรุงเทพมหานครมาไปท่องยุทธภพที่ระยองมานะครับก็ถือว่าก็ได้ไปชาร์จแบต เพื่อให้มีพลังในการที่จะใช้ชีวิตมีพลังในการที่จะทำยูทูบเบอร์ ก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับคุณบุญทรงด้วย คุณบุญทรงซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยไม่ใช่ช่วยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับที่ได้รับการพักโทษแล้วก็ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับผม หลังจากที่คุณบุญทรงได้รับการพักโทษก็มีคนหนึ่งนะครับซึ่งหายใจเข้าออกเป็นจำนำข้าว ก็ไม่มีเรื่องอะไรนะครับในชีวิตในหัวของเขานะครับก็มีแต่เรื่องจำนำข้าวแล้วก็ยึดติด กับความสำเร็จครั้งเก่าๆสำเร็จจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับในเรื่องจำนำข้าว ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็โดนไม่ได้โดนแล้วครับก็ไม่ได้อยู่ได้ร่วมชายคาพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับออกมา ระหกระเหิน ใน ยุทธภพการเมืองก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะครับก็คือหมอวรงค์เดชกิจวิกรมครับ ตอนแรกก็มาดีนะ เขาพูดถึงคุณบุญทรงว่า ชื่นชมคุณบุญทรงที่ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม ยอมติดคุกแบบลูกผู้ชาย แล้วก็ฝากบอกคุณบุญทรงด้วยว่า คุณบุญทรงแมนจริงๆ เฮ้ยมึงจะไปหวังดีอะไรกับเขาวะมึงเป็นคนมีส่วนหรือเปล่าวะหรือมีส่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มึงอะ ดีใจอะที่บุญทรงติดคุกอะแล้วมึงบอกแมนแมนแมนอะไรวะไปติดคุกเป็นแมนเหรอวะ เหรอ คนที่ติดคุกในประเทศไทยเป็นหมื่นเป็นแสน คนนั่นถือว่าเป็นแมนแมนทุกคนเหรอวะ อะแล้วที่ไม่แมนคือใครวะพวกตุ๊ดพวกแต๋วเหรอวะมึงนี่แบ่งแยก อะไรวะแบ่งแยกเพศสภาพนะเว้ย อะ มึงเป็นแมนแมนจริงหรือเปล่าวะ ไปชื่นชมคนอื่นเขาเป็นแมนแล้วเป็นแมนนี่มันน่าชื่นชมตรงไหนวะ อะ กูเป็นเกย์กูเป็นตุ๊ดกูไม่น่าชื่นชมหรอวะวรงค์เดชกิจวิกรมเปลี่ยนคำพูดใหม่นะ บอกว่านายบุญทรงนี่แมนแมนจริงๆไม่เหมือนใครบางคนที่ใช้อภิสิทธิ์ไม่ยอมติดคุกก็ไปโยงถึงทักษิณ แสดงว่าทักษิณไม่แมนนะมึงก็พูดมาตรงๆเลยดีกว่าว่าบอกว่า บุญทรงนี่แม่งแมนกว่าทักษิณมึงกล้าประกาศมาตรงๆดีกว่าว่ามึงจะแมนนะเว้ย วรงค์ แล้วก็ข้อ2เว้ยตำหนิ คดีจำนำข้าวใช้งบประมาณสูงถึง 94,000 ล้านบาทโอ้มึงคงจำแม่นเลยนะ เป็นคดีทุจริตถูกศาลตัดสินจำคุก 48 ปีแต่ติดจริงประมาณ 7 ปีใช้เวลาต่อสู้คดีประมาณ 5 ปี วรงค์มันบอกว่าสิ่งที่ต้องถามคือคดีทุจริตที่สร้างความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองขนาดนี้ติดคุกจริงๆแค่นี้กระบวนการต่างๆหลังจากมีคำพิพากษามีความผิดปกติหรือไม่ คิดว่านักการเมืองจะเข็ดหลาบไหมสิ่งที่ต้องตำหนิและปฏิรูปอย่างเร่งด่วนคือกระบวนการพักโทษที่ออกระเบียบมาแบบนี้ ไม่ได้ทำให้ ปัญหาการทุจริตได้รับการแก้ไขแต่ยิ่งทำให้พวกโกงได้ใจวรงค์มึงพูดจาสุ่มเสี่ยงนะ บุญทรงได้รับการอภัยโทษมา3 ครั้งนะบุญ วรงค์ แล้วการพักโทษครั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะบุญทรงนะ มีคนที่อยู่ในเกณฑ์อีกผมว่าเยอะนะ แล้วก็คนที่มีชื่อเสียงก็หลายคนนะ คือการพูดอย่างนี้ผมว่ามันหมิ่นเหม่นะวรงค์เดชกิจวิกรม นะ มันหมิ่นเหม่จริงๆนะ เดี๋ยวจะ มาพูดต่อสำหรับไอ้คนคนนี้นะ คือ โครงการ จำนำข้าวเนี่ยนะปปช.เนี่ยก็มีมติ ชี้มูลความผิดก็หลายคนด้วยกันนะ โครงการจำนำข้าวไม่ได้ผิดแต่คนที่ปฏิบัติผิด แล้วก็บุญทรงก็ได้รับโทษจำคุก42 ปี ได้รับพระราชอภัยโทษ ในช่วงปี 2564 เหลือ 16 ปี ได้รับอภัยโทษ ในครั้งวันพ่อแห่งชาติเหลือจำคุก 10 ปี นะ แล้วก็จะพ้นโทษจริงๆวันที่ 21 เมษายน 2571 แต่วันที่ 2 ธันวา กรมราชทัณฑ์ก็มีคำสั่งพักโทษและปล่อยตัวบุญทรงออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ แต่ยังอยู่ในความดูแลของการคุมประพฤติเป็นเวลา 3 ปี 5 เดือนแล้วก็ติดกำไร GM นะวรงค์ มึงดูปากกูนะเขายังไม่ได้พ้นโทษนะเขาได้รับการพักโทษตามกระบวนการยุติธรรมนะ ไม่มีเส้นสายอะไรทั้งสิ้น และเขาต้องติด GM นะ GM นี่ลำบากนะเว้ยจะไปไหนมาไหนไม่ได้นะเว้ยสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ย สมมติหมอวรงค์ติดคุกเนี่ยแล้วโดน ใส่กำไล GM เนี่ย แล้วอยู่พิษณุโลกเวลาเราออกไปต่างพื้นที่นะไม่รู้จะมีปัญหาหรือเปล่านั้นผม คุยกับ ผู้คุมนะ นั่งคุยนั่งกินเหล้านั่งแดกเหล้ากัน เขาบอกว่าออกนอกจังหวัดไม่ได้นะมันมีปัญหานะมันจะติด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 อันนี้เรื่องเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้ท่านมันก็จะยุ่งยากนะ อย่างถ้าคุณบุญทรงแม่งอยู่ ที่เชียงใหม่อ่ะจะไปกรุงเทพมันจะมีปัญหาแบบอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง และไม่ได้ค้นมาด้วยอันนี้นึกขึ้นได้ก็มาพูดให้ฟังเพราะมันไม่ได้เรื่องสนุกสนานนะเว้ย และไอ้กำไลนี้แม่งต้องติดข้อ ถ้าไม่รักษาดีๆนะแม่งตีนแม่งข้อตีนแม่งเน่านะเว้ย ไปไหนมาไหน ก็ต้องติดตลอดเวลา เข้าใจป่ะ แต่ไอ้น้องที่มันติด GM เนี่ย มันบอกว่าเวลา ไปเอากับผู้หญิงแม่งดีเว้ยไม่รู้จริงเท็จอะไรก็ไม่ได้ถามต่อว่ามันดียังไงนะ อ่ะ มาดูเรียกว่าพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าไง เขาบอกว่า บุญทรงเนี่ยต้องโทษรวม40กว่าปีได้อภัยโทษ4ครั้งนะ อันนี้ทวีบอกแต่เมื่อกี้ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้2ครั้ง ก็ไม่รู้อันไหนถูกอันไหนผิด ก็จะเหลือโทษประมาณ10ปี แต่บุญทรงก็จำคุกมาแล้ว7ปี เข้าเกณฑ์การพักโทษ การพักโทษในทางกฎหมายถือว่ายังเป็นโทษอยู่ แต่ได้รับการพักมีเงื่อนไข อีกทั้งในการพักโทษไม่ใช่อำนาจใครคนใดคนหนึ่งเพราะมี กฎหมายระบุว่าเป็นอำนาจของคณะอนุกรรมการพิจารณาการพักการลงโทษ จำไว้นะวรงนะจำเป็นความรู้นะ บุคคลที่เกี่ยวข้องรวมประมาณ20คนนะเว้ยที่ร่วมประชุมเป็นอนุชุดนี้แหละ และปกติจะมีปลัดกระทรวงยุติธรรม เป็นประธาน แต่ครั้งนี้มีรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานแทนส่วนรายละเอียดต่างๆของการพักโทษ ก็ทราบว่าบุญทรงอยู่ในเกณฑ์เพราะเป็นผู้สูงอายุและเหลือโทษน้อย นะ แล้วเดี๋ยวจะให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยมาแถลงข่าวอีกทีในเรื่องนี้ พันตำรวจเอกทวียังบอกต่อว่านะเรื่องติดกำไล EM เนี่ยผมก็ GM GM นั่น EM GM มันรถนะ ไม่ใช่อีกอะรถมัน MG ไอ้ห่า บุญทรงอายุน้อยกว่า70ปี จึงต้องติดกำไลนี่น้อยกว่านะอายุมากแต่น้อยกว่า70เลยต้องติดกำไล EM นะแต่ถ้ามีเหตุเจ็บปวดจะได้รับการยกเว้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับกรรมการ ซึ่งการพิจารณาแต่ละเรื่อง การบริหารภายในปกติแล้วจะไม่ต้องรายงานรัฐมนตรี นอกจากนี้นายบุญทรงได้รับการพักโทษก็ยังมีบุคคลอื่นด้วย ที่ได้รับการพักโทษเช่นกันไม่ใช่บุญทรงคนเดียวนะ ส่วนการคุมประพฤตินั้นก็ต้องมีการรายงานตัว รายละเอียดก็กรมราชทัณฑ์ได้ทำข่าวแจ้งไปนะ กรณีระหว่างพักโทษบุคคลสามารถเขียนทูลเกล้า ขอพระราชอภัยโทษโดยเฉพาะรายได้หรือไม่ หรือเป็นการ เรื่องเฉพาะของการเขียนใครจะเขียนอภัยโทษก็ได้แต่ว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่กระทรวงยุติธรรม กรณีนายบุญทรงมีโทษเยอะได้รับการอภัยโทษมา4ครั้งอีกทั้งอภัยโทษไม่ใช่กฎหมายราชทัณฑ์ จำไว้นะวรงนะ นั่น แล้วก็มีการที่บุญทรงไปร่วมงานศพ แม่หรืองานศพพ่อวะ กรณีที่เป็นนักโทษเด็ดขาดถ้าพ่อแม่เสียชีวิตก็สามารถที่จะลาไปงานศพได้ เพราะในกฎหมายให้ลาได้นั่นแหละเขามีกฎหมายอยู่ นะ ไม่ว่าจะอยู่ ตอนที่ รัฐมนตรีเนี่ยอยู่ภาคใต้ก็ มีผู้ต้องขังเป็นไทยพุทธ แล้วพ่อแม่เสียชีวิตก็ลาไปร่วมงานศพได้เป็นสิทธิ์ของเขากรณีนายบุญทรง ได้รับการโทษแล้วก็กลับไปอยู่เชียงใหม่ หรือกลับไปอยู่ที่ไหนก็ เขาไม่รู้ล่ะทวีไม่รู้ <laughs> แต่การพักโทษไปอยู่ที่ไหนอย่างไรต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของการพักโทษ เช่นสถานที่นั้นต้องมีผู้ปกครองผู้ดูแลและที่สำคัญอยู่ในการดูแลของกรมคุมประพฤตินะครับ ผมก็ คุมประพฤตินะมาปีหนึ่งตอนนี้ผมก็ รายงานตัวเรียบร้อยแล้วเดือนมกรานี้ก็จะพ้นโทษจากการคุมประพฤติแล้วผมก็โดนได้รับโทษเหมือนกันนะแต่ได้พอจะรู้บ้างเรื่องราวเหล่านี้ พลตำรวจเอกทวีก็บอกว่าการคุมประพฤติตอนนี้มีจำนวน 400,000 รายนะเว้ยที่ต้องดูแลมันเป็นระบบสากลอยู่แล้ว หากผู้ถูกดำเนินคดีในพื้นที่ก็ต้องคุมประพฤติในพื้นที่เช่นกันบางคนถูกดำเนินคดีในกรุงเทพก็คุมประพฤติที่กรุงเทพ ถ้าจะออกนอกพื้นที่ก็แจ้ง ได้ใช่ครับอย่างผมโดนดำเนินคดีที่กรุงเทพ ที่ศาลอาญาธนบุรีครับ แล้วผมก็โอนมาคุมประพฤติที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้น นะ อันนี้รายละเอียดเอาเนื้อ สิ่งที่เป็นข่าวสิ่งที่ วรงค์เดชกิจวิกรมบอกสิ่งที่พันตำรวจเอกทวีบอกอันนะเอาเนื้อก็จบสิ้นไปแล้ว คราวนี้มาน้ำบ้างวรงค์เดชกิจวิกรม คุณมาพูดถึงเรื่องกรณีแบบนี้นะ มันสุ่มเสี่ยงนะวรงค์นะ คุณประกาศนะว่าปกป้องสถาบัน แต่คุณมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการที่บุญทรงได้รับโทษน้อยได้รับโทษ7 ปี มันไม่น้อยนะมึงนะ ติดคุกนะไม่ต้อง7 ปีหรอก7 วันยังลากเลือดเลยนะมึงไม่เคยติดคุกมึงไม่รู้หรอกว่าในคุกเป็นยังไงมึงก็พูดได้มึงก็เฮลเฮลเฮลได้ แล้วมึงก็ไม่มีโคตรเง่าสักกลาดพ่อแม่พี่น้องลูกหลานไปติดคุก ถ้ามึงมีมึงจะไม่พูดคำนี้ ที่ว่า7 ปีมันน้อยไปสำหรับโครงการนี้ มันมีคนติดคุกมีคนประหารชีวิต หลายต่อหลายคนก็ได้รับการพักโทษ โทษประหาร ทำไมมึงไม่พูดถึง แล้วก็อีกหลายต่อหลายคน ก็โดนคดีทุจริตเหมือนกัน ไอ้ใครวะทททเปล่าวะคนหนึ่งชื่ออะไรวะไม่รู้นะก็ได้รับการพักโทษเนี่ยจารุวรรณอะไรเนี่ย ก็ในครั้งนี้ทุจริตเหมือนกันสสหลายคนพรรคประชาธิปัตย์มึง ก็ได้รับการพักโทษ ทุกคนคดีทุจริต อะ มึงมาพูดได้ยังไงว่า7 ปีมันน้อยไป มึงจะแก้กฎหมายเหรอ ฮะ มึงนี่สุ่มเสี่ยงนะเว้ย ไอ้วรงค์เดชกิจวิกรม พูดจาปราศัยอะไรมึงก็แก่เท่ากูนะหัวงอกขนข้างล่างงอกกันแล้ว พูดจาให้มันมีหลักการหน่อย อย่าไปพูดซีซัวพูดเอาแต่ใจ นะแล้วไม่ต้องบอกหรอกใครแมนใครไม่แมนหรอก ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปแซะ มึงไม่ได้นับถือมึงไม่ได้ชื่นชมบุญทรงจริงหรอก มึงก็แซะไปเรื่อยเปื่อย เข้าใจไหม การที่มึงแจ้งความจับกูเนี่ยมึงจะปิดปากกู กรณีกูหาว่ามึงเป็นมาเฟีย อะ มึงปิดปากกูไม่ได้หรอกวรงค์ กูยิ่งจะด่ามึงทุกวัน ไอ้คดีแบบนี้กูไม่กลัว เข้าใจเปล่า คดีจิ๊บจิ๊บ ไอ้วรงค์เดชกิจวิกรม เข้าใจไหมทางที่ดีมึงรีบถอนฟ้องกู กูจะยอมชอมให้ นะถ้ามึงรีบถอนฟ้องกูใช้กูไปบอกผู้ใหญ่คนที่มึงกลัวน่ะ กูไม่บอก กูไม่บอกกูบอกคำเดียว เดี๋ยวท่านก็โทรไปหามึงให้มึงถอนฟ้องแล้ว กูไม่บอกใครมีเรื่องกับกูใครแจ้งความจับกูก็ถือว่าเป็นศัตรูกับกูทั้งชาติ กูจะด่ามึงทุกวัน อย่างเช่นในนักร้องวินวศินแต่ก็ไม่มีอะไรจะด่าเขา ไอ้อัจฉริยะเนี่ยก็มีอะไรจะด่ามันทุกวันเหมือนกัน พอมึงต้องการเป็นศัตรูกับกูกูก็จะเป็นให้ นะไอ้สวสมชายแสวงการเหมือนกัน ที่มาฟ้องกูเนี่ย ต้องการเป็นศัตรูกับกูกูก็เป็นให้นะกูไม่เคยกลัวพวกมึงเลย กูจะบอกให้ โดยเฉพาะไอ้หมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ย มึงมาด่าตระกูลชินวัตรเมื่อไหร่กูก็จะด่ามึงเมื่อนั้น มึงมาเล่นงานรัฐบาลเมื่อไหร่กูก็จะเล่นงานมึงเมื่อนั้น นะวรงค์เดชวิกรมกูอยู่พิษณุโลก มึงก็กลับมาเยี่ยมพิษณุโลกบ้าง นะมึงเป็นสสเขตหนึ่งพิษณุโลกมา2 สมัย มาเยี่ยมบ้าง มาออกงานบ้าง ก็จะดีไม่น้อยนะมึงนะ <laughs> ก็นี่อย่างนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ การติดคุกติดตารางอะนะ มันเป็นระบบสากลนะครับไม่ใช่ประเทศไทยทำ คุณไปดูไอ้กันนี่ไอ้กันน่ะไอ้วรงค์มึงไปแหกตาดูไอ้กันนะ มึงไปแหกหูฟังนะ ไอ้ไบเดน มันเป็นประธานาธิบดี มันมีสิทธิ์นะเว้ย เซ็น ไม่เอาเรื่องคนที่ติดคุกได้เว้ย คือลูกชายมันน่ะ มีคดี มีหลายคดีเรื่องเงินเรื่องหาเหวอะไรเนี่ยอยู่ในกระบวนการการพิจารณาของศาลอยู่ ก่อนที่ไบเดนมันจะหมดอำนาจเพราะมันจะหมดอำนาจเดือนมกราคม ตอนนี้มันยังเป็นมันอยู่นะยังไม่ได้เป็นไอ้ทรัมป์นะ มันเซ็นหนังสือ ไม่ให้ ลูกชายมัน เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เซ็นได้เว้ย แล้วก็ไม่ต้องไปรับโทษด้วยมันมีอำนาจขนาดนั้นเว้ย นั่นแหละ ไม่ต้องเข้าประชุมไม่ต้องอะไรอะไรทั้งสิ้นเลยเว้ย พ้นโทษได้นี่ไอ้กันนะเว้ยไอ้ยังกี้นะเว้ย ประเทศที่พวกมึงชื่นชมเชิดชู ประชาธิปไตยส้นตีนส้นมืออะไรนะ นี่ ประธานาธิบดีคนเดียวเซ็นให้ใคร ไม่ต้องติดคุกได้เว้ยนี่เซ็นให้ลูกชายมัน เป็น เพราะว่าถ้ามันไม่เซ็นพอมันพ้นไปปุ๊บลูกชายมันก็ต้องเข้ากระบวนการยุติธรรม แม้มันจะโดนโจมตีแม้ ฐานเสียงของพรรคมัน ก็จะเสีย แต่มันก็เพื่อลูกชายสุดที่รัก มันก็เซ็นยอมเซ็นเว้ย นั่นนะคนคนเดียวคนเดียวนะวรงค์ อันนี้เขาเป็นกระบวนการแล้วมึงมาพูดอย่างนี้ทั้งกระบวนการแสดงว่าทั้งกระบวนการยุติธรรมนี่แม่งไม่ได้เรื่องใช่ไหมที่ให้บุญทรงติดคุก7 ปีอ่ะไม่ได้เรื่องใช่ไหม ใช่ไหม7 ปีมันยังไม่พออีกเหรอวะ อะวรงค์วะ อะ มึงก็เป็นนักการเมืองด้วยกันก็ไปลงโทษแค่นี้แล้วมึงมากระแนะกระแหนอะไรทักษิณเขาวะไม่ติดคุกไม่ติดคุก ฮะมึงเป็นคนดี คนดีใช่ไหม มึงคนที่มีอุดมการณ์ใช่ไหม มึงคนที่มี เจ๋งใช่ไหม ที่พูดจาอย่างนี้ได้ที่จะไปว่าคนนู้นคนนี้ได้อย่างนั้นเหรอวะ ในอดีตที่มึงเป็นสสมา2 สมัยมึงทำอะไร ให้ ประเทศชาติให้พิษณุโลกบ้างวะ กูถามมึงหน่อย ที่เป็นเนื้อเป็นหนังอ่ะ มึงทำอะไรให้บ้างวะ แล้วโครงการจำนำข้าวไม่มีโกงนะมึงวรงค์มึงดูปากกู โครงการมันดีนะเว้ยมันโกงในคนดำเนินการเว้ย คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้โกงนะเว้ยคุณยิ่งลักษณ์แค่ เป็นบอร์ดใหญ่แล้วไม่ยับยั้งแค่นั้นเอง และกรณีหลายกรณี ไม่มีคดีแบบนี้นะเว้ย คดีของคุณยิ่งลักษณ์นี่อยู่ใน กระบวนการ ยุติธรรมที่ไม่ปกตินะเว้ยวรงค์นะเว้ย เข้าใจป่ะ ถ้างั้นแม่งนายกรัฐมนตรีทุกคนต้องติดคุกนะเว้ยถ้าเอาอันนี้มาจับนะเว้ย ลุงตู่ยิ่งต้องโดนนะเว้ยเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีจะไปรู้ได้ไงว่าใครแม่งทำอะไรวะ รัฐมนตรีแม่งมีตั้งกี่กระทรวงวะกูจะไปรู้เหรอมึงจะไปทำอะไรวะกูไม่ยับยั้ง นี่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกตินะเว้ยแล้วคุณยิ่งลักษณ์เขาก็จะกลับมาเล่นสงกรานต์นะเว้ยวรงค์มึงเตรียมไปต้อนรับเขาด้วย ยังไงมึงก็แพ้ มึงไม่มีทางชนะหรอก แพ้ในกระบวนการที่มันถูกต้อง เขาไม่ใช่อยู่จะสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนไอ้ไบเดน ที่จะเซ็นยกโทษให้คนนู้นคนนี้ได้ไม่ใช่นะเว้ยวรงค์เดชกิจวิกรม นะ จะบอกให้ ทำใจโล่งๆทำใจสบายๆจะดีกว่า นะ ขออนุญาต ก็ไม่รู้จะขออนุญาตใครนะ คอแห้ง ประสบการณ์ของผมในเรื่องราวเหล่านี้เรื่องคุกเรื่องตารางนะผมก็มีประสบการณ์มาทั้งชีวิต และโดยเฉพาะ ผมก็มีเพื่อนเป็นผู้คุมมีเพื่อนเป็นผบ.เรือนจำก็มีโอกาสได้เข้าไปบรรยายเข้าไปเป็นวิทยากรในเรือนจำบ่อยครั้ง ไปพูดคุยกับนักโทษ บ่อยครั้ง ไปสอน การแต่งหน้าให้กับนักโทษหญิง นักโทษหญิงนะ ทั้งทัณฑสถานหญิงทั้งคุก คือคุกเนี่ยมันจะมีคุกผู้หญิงไม่ได้ติด คุกทัณฑสถานอย่างเดียวนะในคุกเนี่ยมันก็มีนักโทษชายนักโทษหญิงนะเขาแบ่งกันนะเว้ย ไม่ใช่จะไปติดที่ทัณฑสถานอย่างเดียว ใช่มาเพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยมันไม่มีทัณฑสถานเนี่ยแต่อย่างพิษณุโลกมันมีพิษณุโลกมีทัณฑสถานหญิง พิษณุโลกมี เรือนจำจังหวัด แล้วก็มีเรือนจำ เขาเรียกเรือนจำกลางหรืออะไรวะ ก็มันเป็นภาคนี่แหละ นะ ก็มีทั้งสามอันเลย ผมก็ได้ไปโอกาสไป อย่างผมไป พาทีมงานผมซึ่งเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าเนี่ยไปสอนในคุกอ่ะผม ผมเพิ่งรู้ว่า ไอ้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ย แม่งมีค่า มากกว่า iPhone มากกว่าโทรศัพท์ ซะอีกสำหรับผู้หญิงนะ และในนั้นเขาไม่มีดินสอเขียนคิ้วเพราะว่า ดินสอเขียนคิ้วมันต้องใช้มีด เหลา ใช้มีดเหลา มันพกมีดไม่ได้ มันก็เลยมีดินสอเขียนคิ้วไม่ได้ มียุคหลังเนี่ยที่ผมเอาไปให้มันเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เป็นเชือกเห็นไหมแล้วใช้หมุนเอาอย่างเงี้ยได้ เขาดีใจแบบสุดๆเลยดีใจมากๆแล้วไม่มีดินสอเขียนคิ้วเขาอะไรเขียนคิ้วกันเขาเอาถ่านหุงข้าวครับ เขาเอาถ่านหุงข้าวมาเขียนคิ้วครับ แล้วผมก็คิดว่ามึงอยู่ในคุกแล้วมีแต่ผู้หญิง มึงจะแต่งหน้าไปทำไม ผู้หญิงต้องแต่งหน้าครับต้องปะแป้งเขียนต้องแต่งหน้ามันเป็นความสุขของผู้หญิง จริงๆ ในคุกนะ แล้วผมไปสอน การแต่งหน้าก็คือให้จับคู่กันแต่งหน้าเราเครื่องสำอางไปให้อะไรไปให้แล้วเห็นเขามีความสุขมาก เขามีความสุขจริงๆนี่ยังอยากจะเข้าไปอีกเลย แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จักไง ไอ้ทัณฑสถานก็คือผู้อำนวยการอย่างเงี้ย ไอ้ในคุกก็คือผู้บัญชาการก็ยังไม่รู้จักเขาก็ไม่ได้เชิญมา เพราะว่าคนเก่าๆก็ออกไปแล้ว ไม่ได้เชิญถ้าเชิญก็อยากจะไป ผมสอนได้ทุกเรื่อง สอนการแต่งหน้าสอน อาชีพทำรองเท้าแตะทำอะไรผมมีทีมงานครบชุดเลยในสถาบัน อิสรพลของผมเนี่ยนะผมทำเรื่องเทรนนิ่ง แล้วไปสอนให้ฟรี เอาขนมไปเลี้ยงเอาไอติมไปเลี้ยงมันมีความสุขวรงมึงไม่รู้หรอกคนที่ติดคุกอ่ะ เขาทุกข์ทรมานขนาดไหน อ่ะ หนึ่งเขาโทรศัพท์ไม่ได้ สองต้องรอญาติมาเยี่ยม แล้วบางคนนี่ แม่งไม่มีญาติญาติแม่งเมินอ่ะไม่มีมาเยี่ยม นะ แล้วญาติมาเยี่ยมญาติก็ทิ้งเงินไว้ให้ เอาเงินเข้าบัญชีไว้ให้ก็สามารถไปซื้อ ขนมกิน ไปซื้ออะไรกินในคุกได้ ไม่มีเงิน ก็ต้องแดกตามปกติตามที่ อาหารในคุก อยากจะกิน น้ำขวดสักขวดหนึ่งก็ไม่ได้แต่ถ้ามีเงินก็ได้จับจ่ายใช้สอยก็มีความสุข นะ ไม่มีเงินซื้อโกเต็ก ยกทรง ไม่มีใครเอาไปให้ นะอันนี้ของสำคัญ ผมเคยทำโครงการนะ รับบริจาคโกเต็กเขาเรียกผ้าอนามัยแล้วก็ ยกทรง กับกางเกงในนี่คิดได้แล้วเดี๋ยวจะทำอีกแล้วจะไปให้ในเรือนจำเอายกทรงเอากางเกงในเอาแบบไม่มือสองนะเดี๋ยว เอาแบบมือแรกอะ ซื้อมาซื้อหลายๆไซส์หน่อย นะผ้าอนามัยแล้วก็ ดินสอเขียนคิ้ว ที่เป็นแบบหมุนได้ เดี๋ยวผมจะเอาไป ให้ในคุกให้ที่ทัณฑสถานหญิง พิษณุโลกนะครับแล้วก็คุกที่มีผู้หญิงด้วยเดี๋ยวผมจะระดมทำโครงการนี้แล้วกัน นะมันสำคัญจริงๆนะเว้ย ยาสีฟันสักหลอดหนึ่งแปรงสีฟันสักอันหนึ่งมันสำคัญนะเว้ยที่อยู่ในคุกนะเว้ย เข้าใจปะ นึกภาพดูแล้วอย่าไปคิดถึงไอ้บอสพรบอสหาบอสต้นตีนอะไรอย่าไปคิดไอ้พวกนั้นมีเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างน้อยมันก็ได้ใช้วันละ300 บาทมั้ง ใช่ปะแต่ไอ้คนไม่มีแม่งไม่มีจริงๆนะเว้ย ผมยังเคยคิดจะทำกองทุนให้ไอ้คนไม่มีเงินเลยอ้าวเคยคิดแล้วไม่ได้ทำเดี๋ยวคิดใหม่แล้วจะทำ เดี๋ยวไปคุย เอาคุกหญิงก่อน ไอ้คนที่ไม่มีเงินแหละ ก็จะให้มันสักคนละ300 บาท ใช่ป่ะ10 คนก็ 3,000 100 คนก็ 30,000นะประมาณเนี้ยเดี๋ยวทำโครงการนี้ด้วย เดี๋ยวทำโอเคคิดแล้วเดี๋ยวก็ทำเลย นะ กูจะบอกว่าโรงเด็กกิจวิกรมให้ว่าไม่สนุกนะ7 ปีที่มึงว่าน้อยไป มันไม่น้อยหรอกนะ และคำว่าไม่หลาบจำให้ประหารชีวิตก็ไม่หลาบจำวรงค์ มันเวลาเรามีตำแหน่งมีอำนาจวาสนาเราไม่คิดหรอกว่าเราจะโดน ไม่มีใครเขาคิดหรอก เข้าใจป่ะ มึง ให้โดนจับได้ประหารชีวิต แม่งเขาก็ทำกันมึงไปดูเกาหลีเหนือดิเขาก็ทำกันก็มีคอร์รัปชันกัน คือมึงต้องตรงจดมึงคือมึงเป็นหมอไงมึงเก่งทำคลอดเนี่ยเข้าใจป่ะ มึงจะมารู้เรื่องอะไรพวกนี้วะให้ลึกซึ้งมึงก็พูดจาแม่งไปเรื่อยเปื่อย พูดไปให้ตัวเองแม่งดูดีดูแบบมีอุดมการณ์อ่ะ มึงต้องรู้จริงนะเว้ยมึงลองไปนอนในคุกสักเดือนไหมวรงค์ แม่งยิ่งขาวๆอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ <laughs> โอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ก็ไปกรุงเทพบ่อยไปคุยกับบางมัดคลองตันบ่อยเพราะผมเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กให้แกแล้วก็เชิญแกมาเป็นประธานจัดมวยตอนนี้ก็ได้มวยคู่เอกแล้วนะครับ คู่เอกก็คือ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ก็ค่ายบางมัดคลองตันนะครับ มาแข่งกับมาต่อยกับมวยพิษโลกเดี๋ยวบอกให้คลิปต่อไปบอกให้ได้คู่เอกและคู่นี้มันมากเคยชกกันมาแล้วที่ราชดำเนิน ก็ไม่รู้ใครชนะนะแต่ไฟนี้เป็นไฟรางตานะครับขอบคุณบางมัดคลองตันขอบคุณพี่แอดตะเภาพงศ์ขอบคุณสสจเด็ดจันทานะครับที่ร่วมเป็นประธาน ให้ผมด้วยขอบคุณสจโอ นะ ที่เป็นเจ้าของสนามมวยแล้วก็ช่วยจัดกับผมด้วยขอบคุณพรรคพวกเพื่อนฝูงทุกคนนะครับที่โอนเงินค่าบัตรมวยมาด้วยบัตร VIP ใบละ1,000 บาทขอบคุณมากๆครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลครับไปช่วยคนไปช่วยหมา นะ ก็วันนี้ก็ ประชาสัมพันธ์ให้ด้วย 21 ธันวาคม 2567 ครับผม และสิ้นเดือนนี้ผมจะสร้างองค์พญาครุฑนะครับที่วัดพายชุมพล จะเป็นของขวัญปีใหม่ จะมอบให้ท่านเจ้าวาด เพื่อให้คนสายมูเตลูสายองค์พญาครุฑมากราบไหว้บูชา นะครับผมก็ทำไป เรื่อยๆกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ซื้อของด้วยเอ้า ผมทำไอ้นี่มาใหม่ ขวดใหม่เปลี่ยนขวดใหม่ ขวดนี้น่าจะ โอเค นะน้ำหอมสายมูเตลู ชื่อว่ามนตานะครับ ขวดละ590 บาท นะช่วยซื้อกันด้วย นะครับผม กิ้งก้างกันเข้ามาครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะวันนี้ขอบคุณครับ ขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี